เย็นสบายเย็น
อ่าเห็นไหมแปดร้อยวัตต์
เย็นสบายเย็นสบาย
ถือว่ากินน้อยมาก กินประมาณพัดลม สามสี่ตัว อ่าห้าบาทต่อสามชั่วโมง ค่าไฟของแอร์สามพัน สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า สองห้าหกแปด เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตการกินไฟของแอร์แต่ละรุ่นอีกทีหนึ่งนะครับ สามพัน บี ที ยู WimanAir เก้าพัน บี ที ยู WimanAir แล้วก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู WimanAir เราจะวัดการกินไฟด้วยการเปิดจริงๆนะครับ เพื่อเอาไปให้ลูกค้าดูเปรียบเทียบกันทั้งสามรุ่นเลย โดยจะใช้ปลั๊กมิเตอร์ตัวนี้นะครับ วัดวัดเป็นเป็นวัตต์นะ ถ้าพันวัตต์นี่คือมิเตอร์หน้าบ้านหมุนหนึ่งรอบพันวัตต์ก็คือหนึ่งกิโลวัตต์ตอนต่อหนึ่งชั่วโมง ถ้าเราเปิดแอร์ตัวไหนสักตัวหนึ่งหนึ่งชั่วโมงแล้วค่าไฟตรงนั้นมันขึ้น หนึ่งพัน วัตต์แปลว่าหนึ่งชั่วโมงมิเตอร์หน้าบ้านจะหมุนหนึ่งหน่วยอ่าเดี๋ยวมาลองตัวจริงกันเลยเอา สามพัน บี ที ยู ก่อนเนาะจะตัวเล็กก่อนเดี๋ยวเสียบปลั๊กมาดูเลยตัว สามพัน บี ที ยู ตัวนี้นะเหมาะสำหรับมุ้งแอร์เต็นท์แอร์อันเล็กๆไซส์สองคูณสองมุ้งห้าฟุตหกฟุตเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยตัวนี้สเปคหลังเครื่องเขาบอกสามร้อยหกสิบวัตต์นะเสียบปลั๊กปุ๊บ เย็นสบายปั๊บ เปิดเสร็จปุ๊บวิ่งไปที่ห้าร้อยวัตต์ก็ตกลงมาสามร้อยวัตต์ตั้งอุณหภูมิมาที่ต่ำสุดเลยต่ำสุดคือความเย็นสูงสุดแอร์ทำงานหนักสุดก็คือสิบเจ็ดองศาที่โหมดแอร์สองร้อยแปดสิบวัตต์แล้วเดี๋ยวลองเฝ้าดูสักระยะหนึ่งตัวนี้ด้วยด้วยการที่กินไฟน้อยนะเนี่ยสองสามร้อยวัตต์ถือว่ากินน้อยมากกินประมาณพัดลม สามสี่ ตัวมันเหมาะสำหรับหอพักที่ติดแอร์ไม่ได้แล้วค่าไฟต่อหน่วยแพงเช่นหอพักแถวนวะเนี่ยค่าไฟหน่วยละแปดบาทนะไปติดแอร์บ้านหรือแอร์ตัวใหญ่เนี่ยไม่ได้เลยต้องใช้ตัวนี้ข้อดีของเขาอีกตัวนี้คือเสียงเบาด้วยความที่เล็กกินไฟน้อยเสียงเบาด้วยก็น้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายง่ายไม่มีน้ำทิ้งทำความสะอาดง่ายแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกัน คือไปใช้กับพื้นที่ใหญ่ๆไม่ได้ใช้กับเต็นท์ใหญ่ๆไม่ได้ใช้กับห้องใหญ่ๆไม่ได้ใช้กับห้องใหญ่ๆจะเย็นเฉพาะหน้าแอร์นี่เห็นไหมเย็นเจี๊ยบเลยออกมาแค่นี้จะไม่เย็นแล้วแต่ก็ต้องดูความสะดวกของตัวเองนะครับไฟก็ตอนนี้เราห้าโมงเย็นเนาะเราเปิดกันถ้าตีไปสักสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบวัตต์ถ้าจะประมาณเป็นหน่วยก็สามชั่วโมง มิเตอร์หน้าบ้านหมุนหนึ่งหน่วยถ้ามิเตอร์หน่วยละห้าบาทนะ ก็คือ ห้าบาทต่อสามชั่วโมงค่าไฟของแอร์สามพัน สามชั่วโมงห้าบาทในกรณีที่แอร์ทำงานเต็มที่โอเค รุ่นต่อมาคือ เก้าพัน บี ที ยู นะลองดูตัว เก้าพัน สเปคเขาบอกว่ากินไฟประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ วัตต์เราจะเปิดเลย หกร้อยวัตต์เจ็ดร้อยวัตต์ อ่าเห็นไหมแปดร้อยวัตต์เขาจะเขาจะดีเพราะว่าเขามี soft start จากเขากินไฟค่อนข้างเยอะนะถือว่าเยอะในบรรดาแต่ว่าน้อยในบรรดาแอร์เคลื่อนที่ตัวนี้ เก้าพัน บี ที ยู ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นถือว่ากินไฟน้อย แล้วก็ไม่กระชากไฟด้วยเห็นไหมเปิดเมื่อกี้เนี่ยมันค่อยๆไล่มาจากเจ็ดร้อยวัตต์แปดร้อยวัตต์เก้าร้อยวัตต์เป็นหลายๆตัวนะในตลาดถ้าแอร์ เก้าพัน บี ที ยู เปิดปุ๊บกระโดดขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อย วัตต์หลอดไฟกระพริบเลยถ้าเป็นลานกลางเต็นท์นี่กระทบเต็นท์อื่นทั่วลานเลยตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นนะอุณหภูมิก็อุณหภูมิตอนเย็นถ้าเปิดกลางวันก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกสักห้าสิบวัตต์ขึ้นอยู่กับการทำงานหนักช่วงอุณหภูมิภายนอกสูงมันก็จะทำงานหนักขึ้นแต่ไม่เกินไม่เกินพันวัตต์นะครับก็ตัวนี้ก็จะประสิทธิภาพความเย็นสูงขึ้นมากว่าตัวเมื่อกี้นะสามเท่าแต่ก็กินไฟเพิ่มขึ้นมาอีกสามเท่าเช่นกัน เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการความเย็นเยอะๆนะแล้วก็มีสะดวกเรื่องค่าไฟ จ่ายค่าไฟที่มันประมาณชั่วโมงละสามบาทกว่านะตัวนี้นะครับชั่วโมงละบาทกว่านะขึ้นมาอีกประมาณสามเท่าเก้าร้อยประมาณเก้าร้อยแปดสิบวัตต์เผื่อให้เลยตัว เก้าพัน บี ที ยู WimanAir เต็นท์ได้ใช้กับห้องเล็กๆได้ไม่มีน้ำทิ้งเหมือนกันเสียงเบาเหมือนกัน ลมเย็นไกลไกลกว่าไอตัวตัวเล็กเยอะเลย เดี๋ยวมาดูตัว หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู กันนะครับว่ากินไฟเท่าไหร่ปลั๊กเสร็จแล้วนะครับเปิดเลยสเปคเขาบอก หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ตัวเนี้ยเดี๋ยวเราเร่งให้เขาทำงานหนักก่อนด้วยการลดอุณหภูมินะพันวัตต์แล้วเห็นไหมครับเขาตัวนี้เขาจะมี soft start เขาจะไม่กระชากไฟเขาจะค่อยๆกินไฟเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ความเย็นก็ออกมาทันทีเลยนะข้อระวังของตัวนี้ก่อนนะด้วยความที่มันเป็นแอร์ใหญ่มากก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู คอมเพรสเซอร์ขนาดเท่าแอร์บ้าน หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู เลยนะความความอันนี้ของเขาก็คือลมร้อนเขาจะแรงมากเยอะความร้อนจะสูงมากนะตรงนี้ครบเลยถ้าใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยต้องหาทางออกของท่อลมร้อนดีๆส่วนลมเย็นเขาก็จะออกดีมากนะครับไกลไปจนถึงหน้าประตูเลยนะตัวนี้เพราะเขามีมอเตอร์สองมอเตอร์แยกกันแล้วก็ด้วยความที่กำลังไฟเขาสเปคเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย วัตต์นะครับสเปคข้างเครื่องอัตราการบริโภคไฟมันจะทำให้สายไฟ สิบ แอมป์ทั่วไปมันรับงานนี้ไม่ได้เราต้องใช้ สิบหก แอมป์ สิบหก แอมป์ก็จะเนี่ยมันจะสายใหญ่เห็นไหมครับต้องใช้ขนาดนี้นะถึงจะปลอดภัยนะครับไปใช้ปลั๊กพ่วงเหมือนปลั๊กสามตาที่เราซื้อทั่วไปไม่ได้ปลั๊กมันจะร้อนละลายได้นะครับแต่ก็ไม่ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหมือนที่สเปคเขาบอกนะเพราะว่าเราไม่ได้ทำในห้องทดลองเหมือนเขาพอมาใช้งานจริงมันจะคลาดเคลื่อนตัวนี้ก็เหมาะสำหรับใช้งานกลางแจ้งไปเลยนะครับใช้ในหน่วยงานราชการงานอีเวนต์ตัวนี้เราก็ตีไปเลยเผื่อไว้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ไปเลยเปิดหนึ่งชั่วโมงมิเตอร์หน้าบ้านนะ หมุนรอบครึ่งเห็นไหมถ้าสมมุติมิเตอร์หนึ่งมันห้าบาทแสดงว่าตัวนี้หนึ่งชั่วโมงจะเสียไฟเสียค่าไฟ เจ็ดจุดห้า บาทเพราะมัน หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ก่อนจากการรบกวนติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อใครสนใจเรื่องข้อมูลแอร์เคลื่อนที่การกินไฟการใช้งานลักษณะแบบไหนถามมาได้นะครับเราจะมีคลิปให้ตัวอย่างให้เห็นจริงแบบนี้เลยนะครับส่งไปให้หรือใครสงสัยแอร์เคลื่อนที่ยี่ห้ออื่นก็ถาม WimanAir มาได้นะครับเรายินดีที่จะบริการแล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับทุกท่านนะครับที่สนใจแอร์เคลื่อนที่นะครับ